คำเตือน คลิปวิดีโอนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับเดี๋ยวกูปั่น V.2 นะครับ อยู่ที่เกมสาวถ้ำครับ ในค่าย พี จี เกมนี้ เราไปเลย เบ็ดที่หนึ่งร้อยไปเลยครับ อืมมาแล้ว มาสิโชว์เข้าไปรู้เรื่องลงมาอีก อืมได้อยู่ ไปกันเอ้าเข้าไหมจะมาไหม มาไม่มาโอ้โห ดูกันครับ ไปเรื่อยๆมาไปเรื่อยๆครับ ยัง ไปรู้เรื่องลงมาอีก มาไหม มาไหม ไม่มาโอ้โหเสียดาย ไปดูกันต่อโชว์เข้าไปรู้เรื่อง ไปอีกโชว์ไปอีกเป็นวายโอเค โชว์ไปเออ มาอีก รู้เรื่องไป อืมดอกนี้ครับ อืม ดอกนี้ขึ้นพันหลักพันครับโอเคโอ้ย ไป โชว์เข้าไปอีก ลงอีกไหมโอ้โหไม่ลงเท่าไหร่ ไปดูกันครับ พกเข้าไป ลงมาอีก โอ้โห ยัง ยังเงียบเหงาอยู่ โชว์เข้าไปอีกรู้เรื่องลงมาอีกโชว์เข้าไปโอ้โหดอกนี้สี่พันแปดโอ้ย รู้เรื่องครับโอ้โหมาไงวะหน้า โอ้ย ดอกนี้ห้าพันเจ็ดรู้เรื่องจังเครื่องครับบอกได้คำเดียว โอ้โหมาได้ไงวะหน้า ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ย โพไปลงมาอีกมีอีกไหมยัง ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่แต่เข้าทีเข้ารู้เรื่องครับบอกได้คำเดียว เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี ครับชื่อเกมสาวถ้ำครับ ลองมาเล่นกันได้ครับ ไม่ลืมกดไลค์กดติดตามช่องเดี๋ยวกูปั่น V.2 ด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวที่เกมที่ต่อโอ้โห กำลังเดือดครับบอกได้คำเดียว โชว์เข้าไปนี่ โอเค ไป มาอีกไหม มาอีกไหม ยังไง ยังไง โอ้โห โอเคฝากไลค์กดติดตามช่องเดี๋ยวก็ปั่น V.2 เลยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม